นี่พี่พี่กินพี่ โดยกะทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อหมู่เพื่อน เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวพรบ้านเฮาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวพรบ้านเฮากะ สิได้มาจกหญ้าให้งัวกินพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ไล่เวลาเวลาจกหญ้าให้งัวให้ควายกินแล้วจ้ะหญ้ากะที่สาวพรก็ได้ออกไปเอากับพ่อแฝดน้อยเมื่อวานนี้แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ว่าสิมาจกหญ้าให้งัวกินเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะโอเคพี่น้อง มันจังว่าเป็นการชักช้าเสียเวลาเนาะไปเบิ่งกันเลย เปิดภาพมามื้อนี้ก็เลดจังปังอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อยู่กลางว่านห้านหญ้าเช่นเก่าเช่นเคยเด้อมื้อนี้ก็เนาะบ่เรียกว่าเลดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เลดจัดขนาดบ่มีมือผ้ามือฝนมื้อนี้ เลดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าก็แจ้งสว่างอยู่เนาะ นี่เลยพี่น้องหญ้าที่สะพอนสินำไปจกให้งัวกินเนาะ ไปเมื่อวานนี่ก็ไล่อยู่ประมาณห้าหกศอกพี่น้องเลย ก็สิกุ้มอยู่สองมื้อเนาะห้าหกศอกนี่ก็ นี่พี่พี่กินพี่ นี่กินพี่ เขาก็สิให้มันกินแยกกันเนาะมันกินน้ำกันแล้วมันจะส้นกันพี่น้องเลย จกให้กินเป็นวอนพี่น้องเลย ทางไปทางมันเนาะเพราะว่ากินน้ำกันบ่ได้มันสิเหลกกันชนกัน นี่ก็งัวสาวพ่อน่ะมาแต่นามื้อนั้นน่ะพี่น้องเลย พอมันเครื่องให้อยู่หน้ากับเบิดแล้วก็เลยเอางัวมาทอมอยู่เฮือนเนาะ ทางเฮาก็ได้ไปเอามา ตัวนี้จะเป็นงัวฟอแฟดตัวนี้ งัวทางยาเพิ่นเอาให้แม่เพิ่นเอาให้มาเลี้ยง ท่านได้กินจักรีได้มื้อนี้หาก็ให้กินพี่น้องไอ้ท้องกองกงโบกอยู่ โอเคพี่น้องเฮาก็สิไปจกให้งัวเทิกต่อเนาะงัวเทิกก็สิผูกไว้ข้างคอกเลยงัวเทิกนี่จกให้มันกินข้างคอกเลยพี่น้องบ่ได้เอาออก เทิกใหญ่กับเทิกน้อย ยังนอนขลุอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นกินอิ่มแล้วเนาะทางพ่อแฝดน้อยเพิ่นก็ได้มาจกให้กินแล้วอันนี้ โอ้เพิ่นอิ่มแล้วพากันนอนท้องเบ่งอื้ออึ้งอยู่ โอ้หญ้าก็ยังเต็มกระโลอยู่พี่น้องเลย เพิ่นอิ่มเนาะ
แม่
น้องโต้น้องต้าสวัสดีป้าลุงเลยลูก
สวัสดีป้าทุ่ง
โดยพากันเฮ็ดหยังอันนี้
กำลังยิงเก็บ
กำลังเล่นเกม พวกนี้เพิ่นหมู่ไปเข้าโรงเรียนเจ้าบ่ได้ไปบ่ลูก
บอก
ป้าโต
มึงเป็นอ้ายอ่ะอุ้ยอ้ายอ้ายมาได้นิ่มไหน
ใส่กันบุ่มบุ่มบุ่มอยู่พี่น้องเลย อยากกันเล่นเกม
มันเป็นหนังนี่
เนี่ยโทรศัพท์ประตูเขาดินครับ
ตัวตัวจะได้ไง
น้องตาต้าเอ้ย
เราไม่ได้เก็บเงินกันไร
โอ้เอิ้นน้องตาต้าตาต้าก็บ่ได้ยินนำแม่อันนี้
เออแม่มันน่ารักเกมนี่นะ
จังหน่อยประตูมาเอาให้ประตูเด้อ
ตัวตัวเห็นแหนะ น้
มื้อนี้ก็หามาเลยพุ่นน่ะ
แม่น่าเล่นนะแม่
ว้าผู้ทั้งน้องไอ้หอมมาเลย่เฮ้อ
แม น่าเล่นนะ
ไปส่งเขาโรงเรียนพี่น้องเลยจะว่ามาเลย มื้อนี้ไปฝากชื่อฝากเสียงไว้เพิ่นว่า อืม หอม มาแต่ไสน่ะ
มาไปโรงเรียน
เลยเฮียนอยู่บ่คือมาไวแท้
บอกเด็กกัน
อ่ะสบายดีเพิ่นสบายดีเพิ่นลุงไง
สบายดี
โอ้ย
ตักยังบ่มี แม่
<laughs> คนหลายอยู่บ่ไปโรงเรียนมื้อนี้น่ะ
แม่
คือขึ้นมาไวแท้ซะ
นั่งเตียง
เนี่ยไอ้หอมมาเลยนะไอ้หอมมาเลยพวก
มิทอมีเด้อบ่ว่า
พากันมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องเอ้ยเอาลูกกับเต้าเข้าห้องทำห้องเฮียนแซวแซวอยู่พู โอเค พี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ในเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ